ขอโทษ
ชอบกินกุ้งเปล่า
ชอบ
อร่อยเลยดิเฮ้ยตีทำไม
กิน
มา
เดี๋ยวเอาไฟก่อน
เอาไฟมาทำไม
มาเผากุ้ง
เราสุกอยู่แล้วเฟยไม่ดูสีตัวเราเลยเอ้ย
มันเตะ ลงน้ำได้เปล่าลงน้ำได้เปล่าเผาอะไรวะ กินกุ้งปะ <laughs> หาเพื่อนหาเพื่อน มาเด้
อยากกินก็ตามมาดิ
กล้าลงน้ำเปล่าพวกเนี้ย เปิด PPT PPT <laughs> เอ้ยจะตายแล้ว
เป็นโรคกลัวน้ำหรอ
เรียบร้อยในรูปกุ้งกิน ปุ๊บหลบโชว์หลบโชว์ เฮ้ยไปไหน เรายังไม่ได้ให้เขากินน้ำ
กินกุ้งเยอะหน่อยน่าจะคอแห้งเอาน้ำหน่อยมะ
เฮ้ยไปนู่นแล้วปะ เอาเฮ้ย มันแบบไปเปลี่ยนฝั่ง ไม่เป็นไรรอแป๊บหนึ่ง สวัสดีนาย หิวน้ำไหม
หายคอแห้งยัง
นั่งกินเหล้า
กินน้ำเปล่าเนี่ยดีสุด
กิน